เครื่องบิน Diamond DA สี่สิบสอง บินง่าย และใช้เชื้อเพลิงได้เหมือนเครื่องเดียวแต่เพิ่มความปลอดภัยด้วยเครื่องยนต์ตัวที่สอง สมรรถนะในการบินข้ามประเทศที่น่าประทับใจที่จะทำให้นักบินพอใจ ไม่แปลกใจเลยที่เครื่องบินรุ่นนี้จะเป็นเครื่องบินลูกสูบคู่ที่ขายดีที่สุด ภายในของ Diamond DA สี่สิบสอง ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงนักบินและผู้โดยสาร เบาะที่นั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์และมีระบบควบคุมอุณหภูมิ พร้อมระบบรองรับหลังแบบปรับได้และพนักพิงที่ปรับได้ รวมถึงคุณสมบัติภายในเสริมที่ยอดเยี่ยมเช่นแท่นยึดแท็บเล็ตในตัวสำหรับนักบินและนักบินผู้ช่วย เทคโนโลยี Synthetic Vision ของ Garmin สร้างภูมิทัศน์ทางภูมิประเทศขึ้นมาใหม่จากฐานข้อมูลการแจ้งเตือนภูมิประเทศของระบบ จี หนึ่งพัน ระบบ จี หนึ่งพัน เป็นการแสดงผลเสมือนจริงที่ได้ จะแสดงภาพสามมิติเพิ่มเติมของลักษณะพื้นดินและน้ำ สนามบินสิ่งกีดขวางและการจราจรให้กับนักบิน โดยแสดงในระยะที่ใกล้เคียงทำให้การวางแผนตามสถานการณ์ง่ายขึ้น Diamond DA สี่สิบสอง สามารถบินได้แม้ในสภาพที่มีน้ำแข็งเกาะปีกหางใบพัดและกระจกหน้า โดยได้รับการปกป้องด้วยระบบป้องกันน้ำแข็ง ที เค เอส ดี เอ สี่สิบสอง ให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมด้วยหลังคาแบบพาโนรามาและกระจกบานใหญ่ ผู้โดยสารทุกคนขึ้นเครื่องบินได้อย่างสะดวกสบายด้วยหลังคาคลุมแบบเปิดไปข้างหน้า และประตูหลังบานใหญ่ที่เปิดให้เข้าถึงเบาะหลังพับได้ มีพื้นที่เก็บสัมภาระในเครื่องบิน และสัมภาระเพิ่มเติมจะถูกเก็บไว้ในช่องจมูกขนาดใหญ่สองช่อง โครงเครื่องบินเป็นคอมโพสิตคาร์บอนล้วน มีความทนทานและดูแลรักษาง่าย เครื่องยนต์ไอพ่นเชื้อเพลิง หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้า ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ Austro Engine ปฏิบัติการทั่วโลกที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้ ชุดควบคุมการบินเป็นแบบ Garmin จี หนึ่งพัน เอ็น เอ็กซ์ ไอ คุณสมบัติของ Garmin จี หนึ่งพัน เอ็น เอ็กซ์ ไอ คือ การขับเคลื่อนด้วยโปรเซสเซอร์ Dual Core ที่เร็ว มีจอแสดงผลความละเอียดสูงและสว่างกว่า พร้อมคุณสมบัติการเชื่อมต่อแบบไร้สาย พร้อมระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ จี เอฟ ซี เจ็ดร้อย สำหรับข้อมูลจำเพาะทางเทคนิค เครื่องยนต์ดีเซล Austro Engine AE สามร้อย สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จ หัวฉีดคอมมอนเรล หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้า อัตราการบริโภคที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเก้าจุดสี่ ลิตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุด สามร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสูงในการทำงานสูงสุด ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เมตร ระยะทางที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองพันสองร้ ร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร น้ำหนักบรรทุกที่มีประโยชน์ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม อากาศยานแบบ ดี เอ สี่สิบสอง เป็นเครื่องบินสองเครื่องยนต์ โดยโครงเครื่องบินเป็นคอมโพสิตคาร์บอนที่เป็นองค์ประกอบหลักของเครื่องบิน ในสมัยก่อนเมื่อศิษย์การบินจบจากโรงเรียนการบินกำแพงแสนไปแล้วนั้น ศิษย์การบินที่ได้รับเลือกให้บินเครื่องบินลำเลียงก็จะไปฝึกกับเครื่องบินแบบที่ตนเลือกเลย การมี ดี เอ สี่สิบสอง มาฝึกศิษย์การบินให้มีความคุ้นเคยกับเครื่องบินสองเครื่องยนต์ จึงเป็นความต้องการของกองทัพอากาศเพื่อที่จะสามารถลดค่าใช้จ่ายในการฝึกลงได้นั่นเอง